ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณชายหาดดงตาล อ่าวอำเภอสัตหีบ จุดนี้อยู่บริเวณหน้าการไฟฟ้าสัมปทานกองทัพเรือ ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าทางศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุ ของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ร้องขอจากชาวบ้านว่าให้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือ หลังจากที่ได้ทำทรัพย์สินตกหล่นหายลงไปบริเวณเขื่อนหินแห่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้ ทางศูนย์วิทยุนั้นได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจำนวนสองนาย เข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่รับความเดือดร้อนแล้วนะครับ ซึ่งทรัพย์สินที่ตกลงไปนั้นจะเป็นอะไร และภารกิจในครั้งนี้จะสามารถช่วยเหลือนำขึ้นมาได้หรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทั้งสองนายด้วยนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าขณะที่ผมนั้นได้มาบันทึกภาพยังจุดนี้
ขวาหน่อยขวา
เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายนั้นได้ทำการ
กาวเล็กๆไม่ได้นะต้องไกลใหญ่ๆจะไม่ติด
พยายามที่จะนำสิ่งของนั้นขึ้นมาจากบริเวณใต้เขื่อนหินซึ่งมีระดับความลึกลงไปจากพื้นด้านบนประมาณสองเมตร
งานยาว
อยู่ในจุดนี้ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนจัดแล้วประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ยังไม่สามารถนำทรัพย์สินที่ตกลงไปขึ้นมาได้ ตอนนี้เรามาเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองนาย ทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จกัน ส่วนทรัพย์สินที่ตกลงไปนั้นจะเป็นอะไรนะครับ ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางชาวบ้านที่ได้ทำทรัพย์สินนั้นตกลงไป ว่าสิ่งนั้นคืออะไรและทำไมถึงตกลงไปในจุดนี้ได้แล้วนะครับ
เดินออกเลย
ของของของพี่ผู้หญิงใช่ไหมของของพี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มีราคาแพงไหมครับพี่อันเนี้ย
เกือบห้าพัน
สี่
สี่พันเลยเหรอครับ
ใช่
ก็ไปแล้ว
ที่ตกลงไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลึกไปแล้ว
อืม
พี่ใหญ่เข้าไปแล้ว ตกไปในซอกไปแล้ว
ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าทรัพย์สินที่ตกลงไปนั้นมีมูลค่ามากถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวเจ้าที่หน่วยกู้ภัยที่อำเภอสัตหีบนั้นต้องขอบอกว่าเป็นทุกอย่างเพื่อประชาชนจริงๆหากเทียบได้ว่าตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบรับทำทุกอย่างสิ่งใดที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
ถ้ามีแม่เหล็กก็น่าจะง่ายกว่านี้นะมันไม่ดูดเลยดิ
หน่วยกู้ภัยที่นี่ช่วยทุกอย่างจริงๆ
อ้าวเหรอ
ก็ต้องขอยกนิ้วให้เลยนะครับตอนนี้ก็ล่วงเลยมานานเกือบสองชั่วโมงแล้ว
ใจเย็นๆนะ
ภารกิจก็ยังไม่สำเร็จลุล่วงแต่ก็ยังไม่ลดละหรือละความพยายามที่จะนำขึ้นมาให้จงได้
เดินออกมาข้างนอกแล้ว
นะครับ ก็ขอเอาใจช่วยและหลังจากนี้หวังว่าจะนำสิ่งของชิ้นนี้ขึ้นมาให้สำเร็จจงได้
ยังยังอยู่ที่เดิมมาเลย ที่ถือไฟมานี่ไง นี่ครับ แล้วผมแทงไว้ในดินเลย โอเค
อ่ามาแล้วมา
ช้าๆนะช้า
ค่อยๆลุ้นกันค่อยๆลุ้นกันค่อยๆลุ้นกัน
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆลุ้นกัน
พี่ดึงเลยครับ
พี่เอกค่อยๆดึงนะพี่ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆดึงนะค่อยๆดึงนะ
โอเค
โอ้ย โอ้ยระวังตกไปอีกโอ้โหไหนดูดิพี่
โอ้
อ่าส่งคืนเจ้าของกันหน่อยส่งคืน นี่นะครับเป็นของที่กู้ภัยค้นหาขึ้นมานะครับ
ครับ
อ่า ครับ นี่ครับมีมูลค่าถึงสี่ถึงสี่พันถึงห้าพันบาทนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าที่กู้ภัยที่มาให้การช่วยเหลือแล้วก็แฟนพี่เขาด้วยนะครับ เจ้าที่กู้ภัยครับในเบื้องต้นได้มาช่วยเหลือหญิงสาวรายนี้เรื่องอะไรครับ
ทำรีเทนเนอร์ตกลงไปครับ
รีเทนเนอร์มีราคาเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อประมาณสี่พันค่ะ
และเพราะเหตุใดถึงตกไปตอนนั้นนะฮะ
อ๋อพอดีถอดกินอาหาร
ก็เลยตกไปในร่องแล้วตอนนั้นที่เราตรวจพบมีระดับความลึกเท่าไหร่ครับพี่
เมตรกว่า
ยากไหมครับต่อการเอาขึ้นมา
ยาก
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับพี่กว่าดำเนินการได้
ชั่วโมงได้แล้ว เกือบสองชั่วโมงแล้ว
ครับตอนนี้เอาขึ้นมาได้สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับครับ